ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมพามาดูไก่น้ำหนึ่งครับ ชุดสุดท้าย ของปีที่แล้วครับ ชุดรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ผมแบ่งไปหมดแล้วครับ เหลือชุดนี้ชุดลูกรุ่นน้องครับ ท่านใดสนใจ แบ่ง ยกเหล่านะครับ ชุดนี้ยกเหล่าราคาไม่แรงครับ ชุดนี้ ตัวเมีย5ตัวผู้4นะครับ ชุดนี้กำลังขันเลย สำหรับพี่ๆนะอาท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ชุดนี้ผมแบ่งอยู่ครับ แต่ถ้าใคร ยกเหล่าหมดนี่ไป ต่อสายไป ดึงสายใหม่นะครับ ชุดนี้ผมจะเปิดแบ่งในราคาที่ไม่แรงครับ ถ้าเหมาชุดครับ เหมายกชุดนะครับ ชุดนี้จะเป็นไก่น้ำหนึ่งหมดเลยนะครับ จะออกแหหน่อยนะครับ ต้องทำใจครับไก่น้ำหนึ่ง ชุดนี้ยังไม่จับครับ ถ้าจะให้ไม่แหมากก็ต้องจับเล่นครับ ชุดสุดท้ายของปีเลยครับ ชุดนี้ ตัวเมียหงอนเล็ก บางครับ ขายาวทุกตัวครับ ไก่ชุดนี้ หุ่นทรงได้ครับ ชุดนี้โตมาสวยแน่นอนครับ ชุดนี้